หกเจ็ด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 โอเค แค่นี้
I want it right
ตุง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 
ค่ะ
เอง
สองสองสาม
ห้าหกเจ็ดหนึ่ง อืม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  อืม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 
Baby, can't you see I'm calling? I got like you where I want it. It's dangerous. I'm falling. There's no escape. I can't wait. I need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it. Too high, can't come down. Too high, standing on the ground. หนึ่งสองสามสี่ Do you feel me now? With the taste of your lips.
อ๋อเก่งมากทันแล้ว โทษทีทำให้เขวเมื่อกี้ท่าน เก่งมากดีขึ้นดีขึ้น เออเมื่อกี้ เห็นอะไรนะ ยุคหนึ่ง ไม่อะไร อ๋อ นิดนึงจะดีมากแค่ตอนที่เวลาที่เป็นท่าพวกนี้ค่ะน้องเอ็มแค่เหวี่ยงเหวี่ยงแล้วชัด
ค่ะ
แล้วมันจะดูดูเข้มแข็งแรงดูแข็งแข็งแกร่งอะพวกท่าที่เอาขึ้นเอาลง ให้เอ็มลองเก่งเออเก่งมากขึ้นใช่ปุ๊บปะให้เอ็มจำแค่อาจจะ beat beat ที่ขึ้นกับ beat ที่ลงให้ชัด คือ อืมมันเหมือนมันมันเกือบจะ complete แล้วมันนิดเดียวอะตอนที่แบบอย่างพออันนี้ห้าหกเจ็ดปึ้งแล้วมันไม่คมตอนเนี้ย
อืม
เออ หกเจ็ดปุ้งใช่
ปุ่ม Too high,
อืมปุ้ ง
can't come
แล้วอันนี้เก่งมือไว้ก่อน ใช้แต่หัวไหล่ใช่จะดูแข็งแรง
too too high,
ใช่น้องเอ็มไม่ต้องก้าวไกลเลยอยู่กับที่แทบจะอยู่
can't too high,
อ่ะแขนค้ำเดียว
can't come down.
ปะ ปะ
In the head and down and round.
ว้า วปุ้ง
สองสามสี่ห้า Do you feel me now?
ห้าหก
สองสาม
ปะ
ห้าหกเจ็ดแปด
ตืดเดี๋ยวนะตืด ปะอ๋อ ตืด ปะหน่อยอ๋อเอ็มถนัดทำทำหัวก่อนแล้วค่อยเอามือลงใช่ไหม
ได้อะ
ได้เอาตามหนูถนัด พี่เตยทำ แล้วเอาเอาแขนลงเลยแต่เอาแบบเอ็มดีกว่า
อ๋อ
เอาตัวเองถนัดดีกว่าเพราะอันนี้ก็ไม่แปลก เพราะหนูเพิ่งร้องจบไงแล้วมันต่ออันนี้ต่อแล้วแล้วปะแล้วค่อยเอาลงพร้อมอันนี้ไม่แปลก ขอตั้งแต่พลิกตัวลงห้า สมมติ dangerous
It's dangerous, I'm loving it.
ตื่นตื่นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตื่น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 
แปด ห้า In the head and it's all around.
ปึ้ง
สองสามสี่ Do you feel me now? สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะฮะทีนี้ทีนี้ทอนแรง
แรงเยอะมากเลย แรงเยอะมากเลยพูดเลย
<laughs> ทีนี้เอมจะไม่ให้เหนื่อยมากถ้าเอมฝึกโฮเนี่ยคุณครูร้องถึงให้ออกกำลังกายเยอะๆใช่ไหมเพราะว่าการเต้นเหมือนกันถ้าเราโฮตรงเนี้ยค่ะเอมอาจจะไม่ต้องใช้แรงตั้งแต่ปลายนิ้วมาถึงอันเนี้ยนึกออกมาเวลาพี่เตยทำท่าเนี้ยเตยใช้แรงแรงแค่แบบแถวสะโพกกับหัวไหล่แล้วโฮตรงนี้เอา ตรงตรงนี้สบายมากเลยเออคือเก่งเก่งไว้เนี้ยแต่ว่า
เก่ง เลยเนี่ยตอนเนี้ยเหนื่อย
เก่งเก่งเก่งแต่ว่าเก่งปล่อยเก่งปล่อยให้ถูกไงเพื่อ save แรงเราไงเองป้าป้าป้าเนี่ยอาจจะเก่ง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 แล้วบางท่ามันปล่อยได้ แล้วหนูก็จะเหลือแรงในการแบบร้องต่ออีก แต่ดีขึ้นแล้ว feeling เริ่มมาแล้วปุ๊บปุ๊บอันนี้ปุ๊บตุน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 อันนี้ใจเย็นๆน้องเอ็มนับนับตามอันนี้เลย ไม่ได้เร็วขึ้น เขาแค่ซอดซอดสอด
สอด สอด
ซอดคือ
สอดคืออะไรนี่ก็ยังจะยังพยายามเข้าใจ
เขาแค่สอดแทรกเขาแค่สอดฮะถูกแล้วเขาแค่แทรกแทรกปะวะสอดไม่ใช่ปะแทรก beat เข้ามาเฉยเออคือน้องเอ็มนับปกติหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าหก
เจ็ด
ใช่ ถ้าเอ็มเก้าห้าอย่างเงี้ยแล้วแล้วหกแล้วมันจะมีเวลาเหลือห้าเออใช่ คือคือคือ peak ได้เลยห้าหกแต่แค่มือกลางนานขึ้น เพราะจะให้แดนเซอร์เขาสะบัดออกหกใช่ห้าหกเจ็ดแปดมันจะหนูจะถึงตั้งแต่เจ็ดเลยด้วยซ้ำแล้วมีเวลาแปดตั้งสติแล้วค่อยต่ออันนี้อ่ะฮะทีนี้นะคะมาเรามาเคลียร์ลายอันนี้กัน พอหมดอันนี้แล้วจะได้ต่อโซโล่ห้าหกเจ็ดแปด
A taste
of your
เดินไหมคะ
เหมือนย่ำอยู่กับที่ก็พอ
With a taste of your lips
ก้าวขาขวาข้างเดียว ย่ำย่ำก้าวหนึ่งสองสาม
With the taste of your lips I'm on a ride.
The
You're toxic, I'm slipping under. With the taste of the da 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 I'm addicted
to you เหรออย่างนี้เดี๋ยวนะเออโอเคแล้วใช่โอเคขออีกทีหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
จะเต้นตาม beat
ใช่มาก
ไม่มีที่ให้เราเรียน อันนี้
พี่เอพี่ออยอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เออ แต่มันมีกระจกเต็มตัว
มี
ใช่ปะ
แต่นางก็อยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย แต่ห้องน้ำก็ดีแอร์เย็น
ตลก
เอาใหม่นะ เอ่อ test หนึ่งสองสาม
ตึงตึงตึง
ตึงตึงตึง
ตึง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 
สามห้าหกเจ็ด แปด
With the taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping away. With the taste of
น้องเอ็มนิดเดียวลูก ขอเป็นเสยขึ้นอย่างนี้ ใช่ตอนที่ขาชิดอะ ตอนนี้ของเอ็มเอาขึ้นมาอย่างนี้เลย
มันต้องเปิดมันต้อง คือแบบเสยขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่พออย่างนี้ใช่ไหมลูกป้า ใช่ให้เห็นเป็นภาพนี้แล้วก็ค่อยเปิดเปิดชกชกปึ้งเอออันนี้อยากให้เหมือนหันเฉียงนิดนึงมันจะดูเซ็กซี่ชกชกปึ้ง
ชก ชก ชกชกกลับมา
อืมถ้าเป็นไปได้อย่าลืมอันนี้จะดีจะดูจะดู Impact ภาพขึ้นมาอีกปุ่งปุ่งแต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรมันเออมันต้องเก่งอย่างนี้นะปะปะ
ปุ้ง ปุ้ง
ปะปะปุ่ง toxic
ปุ้ง แล้วก็
แล้วก็ ยัง
อ่า
ฮุกแรก ใช่เท่ากับว่าพอเอมขึ้นนะคะ
บ้าหรือเปล่าเดินขนาดนี้
toxic toxic ตั้งตัวเลยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็
สอง อ่า
ห้าหกเจ็ดอาจจะ to you
I'm addicted to you, don't you know that you're toxic?
no not toxic อืม
แล้วเดิน
ขอขอปิดด้วย ซิใช่ยัง เดินแหละแต่ว่าจะไม่เอาเหมือนเมื่อวานแหละเพราะว่าพอเหมือน ผู้ชายเขายืนแล้วเขาจะดูตัวเขาตัวสูงเขาจะดูเด่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตยแก้ให้เดี๋ยวไว้เราได้ซ้อมกับแดนเซอร์แต่จะให้เอ
ค่ะ
mark mark เป็นอาจจะเดินวนตัวเองไปก่อน อือฮึแต่ว่าจริงๆหนูจะไปเล่นกับเขาแหละจะไปจับผมอาจจะไปอะไรอย่างเงี้ย กับคู่คู่เก้ง
Addicted to you, you know that you're
นะนะ toxic ปะ เราเอาไม้ลงเลยใช่
ปะปะปะแล้วก็
toxic สมมตินะเออทิ้งไปก่อนปึ๊บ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 แล้วก็
แล้วก็ ฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
It's getting late ตาตาตา
นะนะนะ
ตาตา ตาตา Slowly it's taking over me สามสี่แล้วอันนี้ป่ะคะ
อือฮึ ยังยังยัง
ฟรีเลย
ใช่ เดี๋ยวจะทำภาพให้ใหม่จะไม่เหมือนกันในวิดีโอ
แล้วก็เข้า to
ก็คือ ยังไม่ต้องเต้น เราเป็นเดินเดินหรือเป็นภาพอาจจะเก็บแค่ ที่ที่คิดไว้นะที่จะแก้อาจจะเป็นผู้ชายอะไรไก่ไก่ไก่เอ็มอาจจะแบบลอดออกมา
To the uh, to my head
อาจจะเก็บแค่ ราว แล้ว
round and round so you feel it now
ราวใช่แล้ว แดนเซอร์อาจจะแบบว่า ตือดื้อดืดคือเปลี่ยนภาพอะเอ็มอาจจะแค่เก็บสะโพกตามตือดื้อดืดแล้วเขาก็จะ
ค่ะ You feel it now
หมุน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 ปัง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 ปุ่ม
ห้าหก
ใช่ตอนนี้
with the taste
เอสอง หน้าที่น้องเอมฟรีสไตล์ให้สวยเดี๋ยวเราแก้กัน
โอ้ตายละ
ฟรีสไตล์แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องทำแล้ว
ค่ะ
ลองยืนลองเก็บเป็นสะโพกหรืออะไรไปก่อนก็ได้เหมือนฟรีๆแล้วก็ เก็บคำว่า round round ตือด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 ืออ๋อ
Round and round.
น้องเอ็มเก็บแค่นี้ ตือดือดือ
ดูดูดู
ก่อนที่เขาจะมาจับอ่ะตือดือดือปะปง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 เหมือนเดิม
ค่ะ ราขวา ปะปะปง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 
อันนี้ไม่ต้องหมุนทำอย่างนี้ ปุ้ง
ปุ้ง
อืม เอาข้างถนัด ข้างนี้ก็ได้จะได้เก้าต่อ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามสี่หกอันนี้ขอหกเลยนะหนึ่งหนึ่งและสองและสามและสี่และห้า
ปุ้ง ห้า
หก
Six. With the taste of your lips, I'm on a ride.
ตือตือ เลย
You're toxic.
แล้วทอง
You're toxic. I'm slipping up with the taste of a poison.
อันนี้น้องเอ็ม talk ตือดือดือ you're toxic ค่อยขึ้นอันนี้ขาตึงหนึ่งสอง
You're toxic.
talk
I'm slipping on with the taste of a poison.
อย่างนี้แล้วให้เห็นว่า
With the taste of a poison paradise.
ใช่
I'm addicted to you. Don't you know that you're toxic?
ใช่ อันนี้น้องเอ็ม พอเป็นท่ายืนแล้วค่ะ มันจะทำอย่างนี้ได้ชัดกว่า และไม่ต้องใช้แรงเท่ากับนั่งกับพื้นแล้ว ทีนี้ให้เก็บทุกอัน คือตั้งแต่